สวัสดีครับผมพบกับผมนะฮะพอสวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact และเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเซต Artifact Codex Obsidian นะครับผมว่าการใส่ สอง เซตและ สี่ เซตของ Artifact ชนิดนี้เหมาะกับการใช้ตัวละครไหน และเหมาะกับตัวละครไหนเมื่อพร้อมกันแล้วมาดูกันเลยครับไป let's go โอเคครับผมเริ่มจากการใส่ สอง เซตก่อนนะครับ ผู้สวมใส่เมื่ออยู่ในสถานะพอวิญญาณราตรีและอยู่ในสนาม จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม และเมื่อใส่ สี่ เซตนะครับ หลังจากผู้สวมใส่ใช้ค่าวิญญาณราตรี หนึ่ง หน่วยในสนาม อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หก วินาที โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นทุก หนึ่ง วินาที และจะเกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งเท่านั้น หมายความว่าเมื่อครบ หก วินาที สถานะนี้จะหายไป และเมื่อเราใช้พรวิญญาณราตรีใหม่ ค่าสถานะดังกล่าวก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าตัวละครอะไรที่เหมาะกับการใช้เซต Artifact นี้นะครับผมไป let's go เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมน้องโมลานีเป็น main ดี พี เอส ตัวแรกที่เข้าสู่นัดลานนะครับผม โอเคครับผมตัวที่สองก็จะเป็นน้องคินิชนะครับผม main ดี พี เอส ธาตุไม้ตัวที่สองที่เข้ามาในเกมนี้นะครับผม และตัวที่สามก็คือเจเจชาสก้านะครับเป็น main ดี พี เอส ตัวที่สามที่เข้าสู่เกมนะครับผม และตัวที่สี่ขาดไม่ได้ก็คือเทพไฟของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ Artifact Codex Obsidian นะครับผม โอเคครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไป ผมต้องขอกราบประทานอภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ